สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอัปเดตกันต่อเนื่องกับข่าวสารของสี่สาว BLACKPINK กันต่อเลยนะคะ คือเมื่อคืนนี้ค่ะ วาย จี ก็ประกาศปักวันปล่อยอัลบั้มเต็มออกมาแล้วนะทุกคน ก็คือวันที่ สิบหก กันยายนเดือนหน้านะ ซึ่งเป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่สองของสี่สาว BLACKPINK ค่ะ โดย วาย จี ได้ให้ข่าวกับทางสื่อเกาหลีว่าชื่ออัลบั้ม Born Pink เนี่ยแสดงถึงศักดิ์ศรีแล้วก็ความมั่นใจของ BLACKPINK ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่เกิด ส่วน Pre-release Single อย่างเพลง Pink Venom จะถูกปล่อยออกมาก่อนในวันที่ สิบเก้า สิงหานี้ พร้อม เอ็ม วี นะคะ ก็อย่าจำสับสนกันนะ ก็เหมือนอัลบั้มที่แล้วเลยค่ะ ที่ปล่อยเพลง อ่า How You Like That ออกมาก่อน หลังจากนั้นก็ปล่อยอัลบั้มเต็มพร้อม เอ็ม วี Love Sick Girl สรุปตอนนี้เนี่ยโปสเตอร์ที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากประกาศปักวัน comeback ก็ยังคงเป็นแง่งเขี้ยวแท่งเดิมเลยค่ะ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนแค่สี background เป็นสีขาวเท่านั้นนะคะ งานนี้ก็เลยมี BLINK บางส่วนค่อนข้างเซ็งกับงาน Art Graphic Design ของทาง วาย จี ค่ะ เพราะว่าที่ BLINK edit กันเองอ่ะคือผลงานสวยกว่าเยอะ เช่นผลงานจากแฟนท่านนี้ทางทวิตนะทุกคน แต่จริงๆที่แฟนๆบ่นๆแอบเซ็งกันก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ แต่เพราะว่ารอแล้วรอเล่านะคะสี่ทุ่มทุกวัน เพราะว่าอยากเห็นภาพสี่สาวเนี่ยพร้อมกันในลุคแรก แต่ว่าแอดมินคิดว่าไม่คืนนี้ก็คืนพรุ่งนี้นะ วาย จี น่าจะปล่อยโปสเตอร์แล้วก็ทีเซอร์ที่เห็นสี่สาวออกมาให้เราได้ดูกันแล้วนะคะ เพราะว่าใดๆก็คือมันใกล้ comeback แล้วด้วยอ่ะ ก็ยังไงอดใจรอกันอีกนิดเดียวนะจ๊ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้น อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ที่จะไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยกับประเด็นดราม่าเมื่อวานนี้ ที่เหล่า BLINK คือค่ะ พร้อมใจกันติดแฮชแท็กทางทวิตว่า บิ้งไม่เอาสนามศุภชลาศัย แฮชแท็กนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ วาย จี ประกาศตาราง World Tour ออกมา ในวันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคมปีหน้าว่าจะมาจัดคอนเสิร์ตที่กรุงเทพเนี่ย ก็มีข่าวว่าอธิบดีกรมศึกษาหารือกับ Live Nation Tero นะคะ เพื่อขอเตรียมใช้สนามศุภชลาศัยจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK ซึ่งแฟนๆหลายต่อหลายคนก็คือไม่ค่อยเห็นด้วยในเรื่องนี้นะคะ เพราะหนึ่งเลยก็คือเอาอย่างแรกก่อนเลยนะ ที่แฟนๆกังวลกันก็คือเรื่องความจุที่นั่งค่ะ เพราะว่าสนามศุภชลาศัยเนี่ยมีความจุไม่ถึง สองหมื่น ที่นั่ง แล้วก็ BLACKPINK ก็จัดคอนเสิร์ต สอง วันเท่านั้น แน่นอนว่าตั๋วมันไม่พอต่อความต้องการของเหล่า BLINK คือทั่วประเทศแน่ๆ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าแฟนๆอั้นกันมา สอง ปีกว่า สองสาม ปีแล้ว แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการ comeback ครั้งสุดท้ายของสี่สาวหรือเปล่า ก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะคะ แฟนๆส่วนใหญ่ก็เลยอยากไปมีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตามที่ทาง วาย จี เขาได้ขิงผ่านสื่อเอาไว้นั่นแหละ ทีนี้ก็มีหลายต่อหลายเสียงค่ะ แนะนำว่าให้พิจารณาเป็นสนามราชมังคลาดีกว่าไหม เพราะว่าความจุมันมากถึง ห้าหมื่น กว่าที่นั่ง เพราะว่าถ้าเป็นที่ราชมังคลา สอง วัน แสนที่นั่งเนี่ยอาจจะเพียงพอต่อความต้องการของแฟนคลับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยด้วยนะคะ แฟนๆเกรงว่าการจัดที่สนามศุภชลาศัยไม่สมศักดิ์ศรีของวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง BLACKPINK เพราะว่าสถานที่จัดแล้วก็สเตเดียมของประเทศอื่นๆเนี่ยเรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ จุคนได้หลายหมื่นที่นั่ง ยกตัวอย่างเช่นประเทศมาเลเซียนะคะ ที่ใช้ The Bukit Jalil National Stadium ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ซึ่งมีความจุถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าที่นั่งในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็มีข้อสังเกตนะคะว่าสนามราชมังคลาคืออาจจะไม่ว่าง เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีการจัดงานแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup หรือว่าอาเซียนคัพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาลากยาวไปจนถึง สิบห้า มกราคมปีหน้า ในขณะที่แฟนคลับบางส่วนก็ยังเสนอให้จัดในสถานที่อื่นๆด้วยนะคะ เช่น Impact Arena เหมือนเดิมกับทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกของ BLACKPINK หรือว่าสนามกีฬาติณสูลานนท์ที่มีความจุใกล้เคียงกับสนามราชมังคลา รวมถึงสนามช้างอารีนาที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องลิซ่าอีกด้วย แต่ว่าใดๆเนี่ยต้องบอกนะคะว่าสถานที่จัดคอนเสิร์ต BLACKPINK ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันยังอยู่ในขั้นตอนการหารือกันอยู่นะคะทุกคน เชื่อว่าตอนนี้ทางผู้จัดน่าจะรับทราบแล้ว แล้วก็กำลังพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับแฟนคลับ ส่วนถ้ามันมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ